เมื่อกี้น้องๆก็ได้เห็น step footwork ของพี่แล้วใช่ไหมครับ เป็นไง step ขั้นเทพไหม <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ไปอยู่กันใน Roblox อีกแล้วนะครับผมกับ map ที่มีชื่อว่า Boxing อะไรสักอย่างนั่นแหละกูจำไม่ได้แล้วเออ <laughs> ก็เป็น map ต่อยมวยนะครับผมนี่ไหมอย่างที่พี่ไปโชว์ step footwork ไปเมื่อกี้นะเดี๋ยวครั้งนี้เดี๋ยวพี่จะพามานี่เลยเข้ายิมโอ้โหนักมวยแบบเต็มเลยครับนี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรว่าเป็นมวยเอ่อมวยสากลครับเออนี่เป็นมวยสากลแบบที่ปาเกียวต่อยอ่ะนี่อย่างนี้เลยครับผมนี่จากที่คลิปที่แล้วเราเข้าฟิตเนสไปนี่เดี๋ยวครั้งนี้เรามาออกกำลังกายโดยการต่อยมวยบ้างดีกว่านะครับผมนี่ก่อนอื่นเลยขอการซ้อมก่อนปุ๊บอ่าต่อยกับสอบสายครับนี่คือการซ้อม โชะโอะโอะชึบฮึบฮึบห้าฮึบฮึบโยกโอ้โยกซ้ายโยกโยกขวาอึบต่อยต่อยหมัดหนึ่งสองหนึ่งสองบล็อกฮึบหนึ่งสองบล็อกฮึบ หนึ่งสองบล็อกฮึบหนึ่งสองหนึ่งสองฮึบเป็นไงโอ้โห step โคตรเฟี้ยวเคยเห็นไหมที่นักมวยเราทำอะอย่างนี้เลยนี่คือเมื่อก่อนพี่ทำอยู่ประมาณแปดล้านครั้งก็ทำอยู่อย่างเงี้ย อ่าแล้วต่อไปก็มาเล่น weight กันครับผมอันนี้คือท่า squat ครับ เป็นไงท่า squat นี่คือการเล่นกล้ามเนื้อหน้าขานะครับผมนี่กล้ามเนื้อขาก้นก่อนที่เราจะขึ้นชกเลยกล้ามเนื้อขาเราต้องแข็งแรงครับเพราะว่าเราต้องใช้แบบขาต้องแบบเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาครับผมเพราะว่าความเร็วนี่มันคือสิ่งสำคัญครับผมการต่อยมวยสากลนี่คือถ้าช้านี่คือเราอาจจะโดนได้นะในหมัดเดียวอาจจะน็อกได้ครับผม นี่เราต้องฝึกกล้ามเนื้อขาก่อนครับอ่า โอเคโอ้โหเคียกระโดดโคตรสูงเลยเป็นไงโอ้โหหลังจากที่แบบเล่นขาแล้วก็โดดสูงจัด <laughs> เหี้ยกระโดดเป็นจิงโจ้เลยชิบหาย เราพร้อมแล้วร่างกายคือเราแบบฟิตแล้วครับตอนนี้ถึงเวลาลงนวมจริงๆมาเดี๋ยวผมจะไปหาคู่ชกก่อนนะครับว่ามีใครกล้ากับพี่ไอ้เหี้ยนี่ใครจะไปต่อยกับมันเนี่ยไอ้สัตว์ถือดาบอยู่ข้างหลังเนี่ย เอาดาบมาฟันกูทำเอ้ยเฮ้ยได้คู่ชกแล้ววะมา <coughs> ยกแรกยกที่หนึ่ง บล็อกปึ๊บปั๊บบล็อกก่อนบล็อกก่อนเฮ้ยบล็อกหมดชิบหายแล้วต่อยสวนสวนโยกหลบ หลบโอ้โหไอ้เหี้ยนี่มันต่อยอย่างเดียวเลยเฮ้ยคือมึงโหไอ้เหี้ยมันบวกอย่างเดียวเลยอันนี้มันสายแบบไม่มีเชิงอุ้ยเราหลบถ้าไม่ตายมาได้ครับเรียบร้อยครับเสร็จไปหนึ่งเป็นไงวู้ฮู้ไหวอะกูปะวะฮะมา แล้วผมยังมีท่าไม่ตายอยู่เอ้ามันยอมแพ้ครับผมเป็นไง ถึงขั้นที่แบบว่าต้องออกอะสู้กูไม่ได้อะไม่มีใครไหวกับพี่เลยว่ะ เออแล้วพี่ก็บอกว่ามันมีแรงด้วยนะนี่ตอนนี้คือพี่แรงแบบกากๆอยู่ครับเนี่ยยังอยู่แบบบอลอยู่เลยใช่บอลปะวะ แรงไก่อะแรงไก่เฮ้ยมาที่ต่อยกับผู้หญิงที่กูอยากต่อยผู้หญิงว่ะไอ้เหี้ยมันไส้ มา <laughs> ต่อยต่อยตรงนี้มาได้อ่าต่อยกับคนนี้แล้วกัน มา วู้ฮู้คู่ที่สอง ดูสิว่าเราจะชนะหรือไม่โอ้โหคนนี้แม่งผมว่ามันน่าจะตึงว่ะเหมือนเป็นมวยแบบมวยข้างทางอะ มวยแบบดูเชิงเฮ้ยไม่ดูเชิงแล้วบวกอย่างเดียวเลยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไว้หนุ่มใจเย็นใจเย็นหนุ่มใจเย็น ใจเย็นหนุ่ม อัปเปอร์คัตไปทีครับหน้าหงายไปเลยแตกครับตัวแตกนี่เราก็ต้องการต่อยครับเพื่อจะหาเงินครับ อ่าแล้วเราก็จะเอาเงินนะครับผมไปอัปเกรดพวกนมพวกนวมอะไรอย่างเงี้ยครับผมทำไมไม่ได้แค่ยกเดียววะ ต่อยยกเดียวปุ๊บมันออกเลยเหรอมีใครไหวกับกูเลยวะเอาดิเฮ้ยขึ้นมาเอาเอาลังเลลังเลเดี๋ยวดิ อ่าโอเค อุ้ยโอ้ยไอ้ไอ้นี่เป็นครับไอ้นี่เป็นไอ้คนนี้เป็นนะ ไอ้นี่เป็นนะดู step การ footwork ของมันดิ ฟุบ แต่แบบยังห่างชั้นกับเราครับหนึ่งสองบล็อก หนึ่งสองเราต้องออกหมัดเป็นจังหวะครับหนึ่งสอง อันนี้ออกเป็นชุดได้ครับเพราะว่ามันเหนื่อยเป็นไง โหยไม่ไหวไม่ไหวกับกูสักคนต่อไหมต่อไหมอ่าต่อนะมา เราต้องออกหมัดเป็นจังหวะนะครับผมหนึ่งสองบล็อกหนึ่งสองบล็อกหนึ่งสองบล็อก หนึ่งสองบล็อกโอ้ยโดนท่าไม่ตายครับหนึ่งสองบล็อก หนึ่งสองบล็อก โอ้ยกูน็อกกูจะน็อกเฮ้ยกูจะน็อกกูจะน็อกใจเย็นใจเย็นเว้ยแป๊บนึงแป๊บนึงตั้งการก่อน หนึ่งสองสวยโอ้โหเกือบแล้วครับผมเกือบเมื่อกี้แบบโดนถ้าไม่ตายมันไงมันมีท่าไม่ตายนะกดตัว อา เมื่อกี้มันใช้ท่าไม่ตายครับผมเกือบน็อกเลย มาตอนนี้ก็นำแล้วครับสองศูนย์ เดี๋ยวลองต่อยเป็นจังหวะครับหนึ่งสองบล็อกนี่หนึ่งสองสามนี่ออกบัตรเป็นชุดกับหนึ่งสองสามเราต้องออกหมัดเป็นเสื้อกางเกงเก้าอี้เอ้ยอะไรอะเอ้ยโห จะน็อกครับโดนท่าไม่ตายแล้วกูเฮ้ยว้าวโอ้โหเฟลชิบหายแล้ว เออโอเค โอ้โห วู้ สามศูนย์เกือบครับคือคนนี้ยังฝีมือแบบอ่อนหัดอยู่นะยังยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับคนนี้ตอนนี้คือผมแบบเทพเกินครับผมหาแบบคู่ชกไม่ได้นะไม่มีใครกล้ากับพี่เลยไม่คือในนี้พี่น่าจะโนหนึ่งนะดูดิไม่มีใครสู้กับพี่เลยวะมันไม่มีใครไหวกับพี่เลยเฮ้ยไอ้เชี่ยนี่แม่งนักซูโม่หรือว่าไงเลย <laughs> มันเอานักซูโม่มาต่อยมวยหรือว่าไงวะเนี่ยตัวเบลเลอร์เลย เฮ้ยมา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 เอาเองนี่มาเฮ้ยอันนี้ต่อยกับคนผิวสีครับคนผิวสีนี่ผมบอกเลยว่าต่อยมวยโอ้โหไอ้เชี่ยแรงอะไรวะเนี่ย แรงสูงอยู่นะ คนนี้แบบ น่าจะมีฝีมือครับ ผมจะตุยผมจะตุยโอ้ยผมเมาเมามัดเมามัดไอ้เหี้ยใจเย็น เมามัด คือมัดเขาแรงมากเลยทำไมมัดแนกจังวะเฮ้ยอันนี้คือต้องใช้สมาธินะอันนี้คือเราเจอกับแรง silver หรือเปล่าแต่ว่าเราไม่ห่วงครับเพราะว่าเราใส่หมวกกันน็อกเห็นปะเรามีหมวกกันน็อกอยู่ครับเราจะไม่น็อกง่ายๆแน่นอนโอ้โหเฮ้ยทำไมมันต่อยชุดเดียวแบบเลือดกูหายไปเยอะจังวะโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วโดนท่าไม่ตาย เออมาโดนบ้างดิผาดกันนะมาดิ มาดิหนุ่ม กาตกเลยกาตกเลยฮะกาตกเลยมาดิกาตกเลยได้เวลาเราเข้าชาร์จครับนี่เข้าชาร์จชิบหายแล้วอันนี้ตึงอันนี้ตึงครับอันนี้ตึงเจอคนตึงครับเจอคนผิวสีผมบอกเลยว่าตึงครับนักมวยที่ใครเป็นผิวสีนี่ผมบอกเลยว่าโหดๆแล้วนะครับตึง โหอันนี้คือเชิงดีนะคนนี้ มามามา เฮ้ยเฮ้ยมาเมาแล้วเมาหมัดเมาหมัดแตกโอ้ยเย้ยผมพลาดครับไอ้เหี้ยเอ้ยคือแบบเราเร่งไงทั้งที่เกมเราได้เปรียบครับเรา เราไปเร่งครับโดนเลยอันนี้คือโดนครับโอ้โหผมไปเร่งนะคือเขาไม่เข้าเลยครับเนี่ยเขาจะให้เราเดินเข้าหาเขาอย่างเดียวเลยเว้ยคือมันก็เป็น step ใคร step มันนะ มวยเชิงแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ โอ้ยเชี่ยเอ้ย โดนนะครับเราโดนผมโดน ulti ไป โอ้ยเชี่ยพลาดเขาเมาหมัดแล้วพลาด เฮ้ยอย่าเร่งอย่าเร่งใจเย็นเว้ยใจเย็นเว้ยไอ้เหี้ยเอ้ยอ๊อกแอ็ค เจอกูแน่อ๊อกแอ็คศิษย์หลวงพ่อดำ ไม่มีใครไหวกูสักโตอ๊อกแอ็คศิษย์หลวงพ่อดำไหวกูเปล่าอ๊อกแอ็คศิษย์หลวงพ่อดำยังไงอ๊อกแอ็คศิษย์หลวงพ่อดำเฮ้ยชกปั๊บเฮ้ยชกปุ๊บปั๊บ เฮ้ยคือไม่ไม่ไม่ไหวจริงนะไม่ไหวคนนี้ก็คือเชิงมันดีครับเชิงหนาเชิงหนาเลยเชิงหนาเลยเชิงหนาเลยอย่าหันหลังเฮ้ยต่อยมวยอย่าหันหลังเว้ยหนุ่มไอ้หนุ่มใหญ่ๆไอ้หนุ่มยังไงหนุ่มหนุ่มไหวเปล่าหนุ่มหนุ่มไหวเปล่าหนุ่มหนุ่มไหวเปล่าหนุ่มฮะโดนไปแล้วหนุ่มหนุ่มไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าครับหนุ่มเป็นไง อ๊อกแอ็คศิษย์หลวงพ่อดำอืมโคตรตึงฮะกูรู้เชิงแล้วนะกูรู้เชิงแล้วนะฮะฮะรู้เชิงแล้วนะปล่อยไปต้องยกนี่คือคือรู้เชิงแล้วโอ๊ย เฉียว โอ้ยใจเย็นไว้ใจเย็นไว้หนุ่มใจเย็นไว้หนุ่ม footwork หลบต้องหลบหมัดเฮ้ยหลบหมัดเฮ้ยใจเย็น เฮ้ยใจเย็นใจเย็น มันเข้าผมแล้วครับมันเข้าผมแล้วมันเอาผมแล้วโอ้โห พลาดครับโอ้โหดูมันเยอะเย้ยเราครับมาหน้าอันนี้หน้ามันน่าจะยกสุดท้ายแล้วถ้าผมแพ้ เมื่อกี้ยกเมื่อกี้คือผมเร่งเกินครับเร่งเกินไปเฮ้ยมันหันหลังหันหลังทำไมหันหลังเออโอ้ยนี่บล็อกบล็อก โอ้ทำไมผมใช้ ulti ไม่โดนเลยวะ ผมใช้ ulti ไม่โดนเลยอะผมแย่ว่ะอันนี้ผมแย่ผมผมสู้ไม่ได้เว้ย แต่ว่าชนะมายกหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วคือมันไม่เข้าเลยเว้ยมันไม่รู้มันทำไมนะมันจะรอให้ผมเข้าอย่างเดียวครับ อุ้ยใช่โดน ulti แล้วกู โอ้โอ้โอ้ โอ้โหไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยสู้ไม่ได้ว่ะผมสู้ไอ้คนนี้ไม่ได้เว้ยดูดิกูน็อกเลยขนาดกูใส่หมวกกันน็อกนะกูยังน็อกเฮ้ยแต่เลือดมันก็น้อยไหมสูสีก็ถือว่าสูสีอยู่เฮ้ยต่อยกับผู้หญิงว่ะไอ้เหี้ยชอบด้วยต่อยกับผู้หญิงมาดิแล้วกูชอบต่อยผู้หญิงด้วย อืม มามา นี่เนี่ยผู้หญิงคือแบบ จะไม่บล็อกครับผู้หญิงนี่คือแบบชิวๆเลยเราไปหมัดหนึ่งสองสามใส่เป็นแบบเสื้อกางเกง รองเท้าใส่เป็นชุดนี่ ใส่เป็นชุดนี่เป็นไง ไหม ชิวๆครับชิวๆ อันนี้คือชิวๆคือระดับเท่ากันไงคือแรงเท่ากันครับโหตอนนี้แบบในยิมคนเริ่มเยอะแล้วครับ ต่อยกับผู้หญิงครับไม่กูไม่มีออนให้ครับไม่มีแน่นอนครับผู้หญิงบนสังเวียนสังเวียนไม่มีคำว่าลูกผู้ชายลูกผู้หญิงนะ ต่อยให้หมดครับไม่สนแล้วกูหน้าตัวเมียด้วย เออเป็นไงโอ้ยแต่ว่าเป็นแบบว่าผู้หญิงที่แบบว่ากล้ามบึกเลยอะปะโอ้ยเมื่อกี้แบบปวดอันติมาดีนะผมบล็อกทัน ไม่งั้นผมน่าจะนอนครับ โอ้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 ยโดนโดนโดนกูโดน โดนโอ้ยโดนโดนโดนแป๊บนึงถอยมาก่อน เมาเมามึนมึนมึนมัด อืมเรียบร้อย Winner ออกแอ็ค ศิษย์หลวงพ่อดำวู้ฮู้ <laughs> เอาต่อยให้มันออกมา คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมแบบต้องไปฝึกครับอีกเยอะเลยเพราะว่าผมต้องมาแก้แค้น คนผิวสีคนนั้น หนึ่งสอง คนนี้คนนี้ถือว่าเป็นอยู่ครับคนนี้เป็นอยู่ครับหลบก่อน footwork footwork ผมต้องหลบผมต้องหลบ บล็อกบล็อกไว้บล็อกไว้หลีเลือดบล็อกไว้หลีเลือด กาตกกาตก โอ้ โอ้ชึบปุ๊บปั๊บ อุ้ยตัวนั้นติ อุ้ยโอ้ยแม่งติดบล็อกชิบหายแล้ว เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าอะไรวะเฮ้ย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 ไอ้เหี้ยมันแม่งไอ้ที่มันมวยเส้าหลินหรือเปล่าวะ เอาวะแลกกันแบบตุบตับตุบตับเลยครับตอนนี้ ไหวปะวะเนี่ยไหวไหมอุ้ยผมไม่ไม่น่าไหวว่ะชิบหายแล้วจะตุยจะตุยใจเย็นใจเย็นอุ้ยมันมันเอาไปเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วนึงถอยก่อนถอยก่อน โอ้ยมันเข้าเว้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหคือแม่งมันเห็นแม่มันมันใช้วิชาเส้าหลินนะคือมวยจีนหรือว่าไงว่ามันกระโดดขึ้นไปบนแล้วก็ต่อยโอ้ยโอ้โหอันนี้แม่งเล่นทีเผลอเลยวะอันนี้เล่นทีเผลอแบบมวยไวอันนี้เข้าไวเข้าไวมวยไว ดันให้เข้ามุมดันให้เข้ามุมยังไง ผมผมโดนนะผมโดนผมโดนผมโดนครับผมโดนครับ ตอนนี้ผมโดนครับ ผมจะแย่นะตอนนี้ โอ้ยหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองลงหนึ่งสอง เมามัดเมามัด เออแม่งมาดิเอาคืนได้ว่ะ มา หนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งแล้วใจเย็นใจเย็นเอาแอ็คซิหลวงพ่อดำเว้ยเอาแอ็คซิหลวงพ่อดำเอาแอ็คโหโดนเต็มๆครับโดน ulti ไปเต็มๆครับ damage ยี่ห้า damage ยี่ห้าโอ้โหเฮ้ยกูก็โดนกูก็โดนนะ <laughs> ที่หายไอ้บัวจะแพร่มลืมดู อืมอืมเฮ้ย เฮ้ยเอามาแล้วเข้าได้เข้าเข้าอันนี้ต้องเข้า เข้าเข้าดิ พอเวลาแบบโดนปลายคางนะเวลามันโดนปลายคางลูกออกอาการครับคนนี้ว่าลูกออกอาการครับต่อยมวยห้ามออกอาการเด็ดขาดครับนี่ออกอาการครับนี่ไง ห้ามออกอาการนะต่อยมวยอะต่อยมวยห้ามออกอาการครับอันนี้คือแลกกันเลยนะแลกกันเลยนะมาดิมาดิแลกกันเลยนะ ฮะ โอ้ยเชยแม่งพลาดไอ้เหี้ยกาตกเมื่อกี้กาผมตกครับโดนเลยชิบหายแล้วจะชนะอยู่แล้วนะเมื่อกี้นี้เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออวู้เป็นไง นี่มันต้องงี้สิวะ พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ผมบอกว่าผมต้องฝึกต่อนะ ถ้าอยากให้มี อี พี สองนะ ผมบอกเลยว่าผมจะจัดแบบ เอาให้โหดกว่านี้แบบไม่มีใครสู้ได้เลย อันนี้คือต่อยมากี่คู่ไม่รู้นะ แต่ว่าผมแพ้แค่ครั้งเดียวนะครับ ผมแพ้คนนั้นอะอยู่อยู่ไหนวะ เออผมแพ้คนนั้นคนเดียว คนผิวสีอะไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับผมนี่นี่คนนี้ปะ ไม่ใช่วะไม่ใช่คนนี้ อีกคนหนึ่งนะครับผมที่ผมแพ้ เออโอเคบอกว่าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบายยาฮู